ท่านจะเชื่อก็เชื่อไปนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่แถลงโดยกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง นะครับ ส่วนตู้เนี่ยก็เข้าใจว่ามีการวางแผนไว้ว่า ศพผู้ร่างผู้เสียชีวิตเวลาเข้านะครับเขาก็จะแยกไว้incoming ก็จะเป็นตู้กลุ่มหนึ่ง แล้วเมื่อชันสูตรเสร็จที่จะรอ outgoing ก็น่าจะเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับ ก็มันอาจจะทำให้ดูเยอะนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นเท่านั้น แล้วก็ข้อมูลที่เสนอไปก็เป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วล่ะครับ
แต่ข้อมูลข้อเท็จจริงพวกนี้คือมันสามารถพิสูจน์ได้ใช่ไหมมันไม่
พิสูจน์ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องออกใบเขาเรียกว่าอะไรใบมรณบัตรใช่ไหมครับ สุดท้ายก็ออกใบมรณบัตรอยู่แล้วล่ะครับ
โดยมีประชาชนที่เป็นผู้เสียหายอะไรนี่ก็เป็นพยานได้ว่ามีกี่ศพอะไร
ญาติผู้เสียชีวิตก็เป็นพยานได้อยู่แล้วครับ ครับ
ท่านมอง
ไม่กังวลใจอะไรเลยนะครับ
เว็บไซต์ที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการเอามาแบบเหมือนคานกับหลักฐานของกระทรวงสาธารณสุขไหมคะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เขาเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ
เปิดเว็บไซต์ขึ้นมา
หักพาน .com เพื่อที่จะ
ประสาท
ให้ญาติเนี่ยค่ะของผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็แจ้งหลักฐานรายละเอียดของการเสียชีวิตของผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้อะค่ะเพื่อที่จะเอาไปแย้งกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อก็คงไม่หรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักฐานการเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องออกโดยกรมการปกครองใช่ไหมครับ แล้วก็มีการชันสูตรมีอะไรต่างๆ เราก็จะทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเมื่อไหร่ เสียชีวิตจากเหตุอะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่กังวลอะไรเลยครับ
ถ้าเกิดว่าจำนวนของข้อมูลที่ญาติมาลงทะเบียนแจ้งในเว็บไซต์ของบิ๊กโจ๊กมันสวนทางกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนี้เราตั้งรับยังไงคะ
การมาแจ้งเฉยๆคงเอาเป็น ข้อมูลที่แน่นอนไม่ได้นะครับ การแจ้งเฉยๆนะครับ ผมว่าเพราะว่าการที่เราจะบอกว่าใครสักคนเสียชีวิตเนี่ยมันก็มีกระบวนการของมัน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางกฎหมาย กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราทำกระบวนการพวกนี้ให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้เปิดสายฮอตไลน์ไว้อยู่แล้วให้ ชาวบ้านนะครับประชาชนเนี่ยที่มีคนหายหรือว่าแจ้งผู้เสียชีวิตเนี่ยก็สามารถเปิดก็สามารถเข้ามาแจ้งได้ก็เปิดไว้เป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ไม่มี ที่ตัวเลขที่น่า ตกใจเป็นหลักพันแบบที่เป็นข่าวทางออนไลน์
ตอนนี้มีรับแจ้งผู้สูญหายอยู่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้รับแจ้งเข้ามานะครับครับ
แล้ว
แต่อาจจะถ้าอาจจะแจ้งในหน่วยงานทางส่วนอื่นอันนี้ผมไม่ทราบ
ถ้ารวมทุกจังหวัดที่ภาคใต้ประสบภัยอยู่ครั้งนี้ท่านรัฐมนตรีมองว่ามันจะถึงไหมคะถ้ารวมทุกจังหวัดเลยที่ประสบภัย
ครับ คาดว่าไม่ถึงนะครับคาดว่าไม่ถึง
ถึงไหมเขาว่าไม่ถึงไม่ถึง
ครับ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะรวบรวมด้วยสุดท้ายก็จะเป็นใบมรณบัตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
มองเจตนาของท่านสุรเชษฐ์ยังไงมาถึงออกมาพูดถึงตัวเลขเป็นพัน
ผมเป็นคุณหมอผมไม่มีมองเจตนาอย่างอื่นแล้วกันครับ
แต่ดูแล้วก็ไม่
ครับไม่ถึงครับไม่ถึงครับก็เป็นตัวเลขตามที่ทางกระทรวงได้รายงานไปเมื่อวาน นะครับ
อันนี้ที่ไม่ถึงเนี่ยเป็นเพราะว่าเราแยกประเภทของคนที่เสียชีวิตจากเหตุ จมน้ำ ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ตัวเลขเมื่อวานที่แจ้งไปผมเข้าใจว่าน่าจะ140ใช่ไหมครับอันนั้นคือนับเมื่อวันที่1ธันวาเวลา4โมงเย็นตรงนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่รวมที่มอ.นะครับซึ่งก็จะมีจากทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่ย้ายเข้ามาด้วยอันนี้ก็เป็นตัวเลข ตัวนี้แหละครับ ส่วนถามว่าเป็นการ screening ออกไปหรือยังว่าเป็นผู้จมน้ำเสียชีวิตเท่าไหร่เป็นเสียชีวิตจากเหตุใดเท่าไหร่ตอนนี้ก็นิติวิทยาศาสตร์ก็กำลังดำเนินการคาดว่าจะจบภายในวัน2วันนี้แล้วล่ะครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรากระทรวงสาธารณสุขต้องไปมอนิเตอร์ธนาคาร .com นะคะ
ไม่มอนิ